สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ สอง บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า หรือแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ คุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
โอ้โห ไม่เจอกันปีกว่าเลยนะ โอเคน้องต้น
ครับได้เลยครับ ครับ
น้ำตกผี พี่อ่านไม่ผิดใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่เนตรอ่าถูกต้องครับ
โอเค เรื่องราวเป็นไง เชิญครับ
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เนตรสวัสดีพี่เดลแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเพื่อนพี่เนตรที่เขาเจอกับตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นผ่านมาประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้วที่น้ำตกแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
อืม
เรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขออนุญาตเอาตัวของตัวผมเองเนี่ยเข้าไปแทนตัวเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับผม
ครับ
เพื่อความต่อเนื่องของของเรื่องราวตอนนั้นที่เนี่ยตอนที่สมัยเรียนอยู่มสามเนี่ยตอนใกล้ๆที่จะจบการศึกษาเนี่ยทางอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันพอสมควร
อืม
กับพวกกับพวกเราเนี่ยเขาก็เลยมีความคิดว่าเออไหนๆก็ใกล้จะจบมสามละพอจบไปเนี่ยเส้นทางของแต่ละคนที่จะมาเจอกันอีกเนี่ยมันก็คงจะยากแล้วงั้นเอางี้ดีกว่าเออเดี๋ยวเราไปหาที่นอนเล่นกันอาจารย์ก็เลยเสนอมาเอองั้นเอาเป็นง่ายๆแล้วกันก็ไม่ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลสักเท่าไหร่อยู่อยุธยา
ครับ
เขาก็อ่ะเดี๋ยวไปนอนเล่นที่น้ำตกกันโดยอาจารย์เนี่ยเขาตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมารถสองแถวให้ไปกัน
อืม
แล้วก็เขาก็จะแจ้งให้ทางพวกนักเรียนก็คือทางพวกเราเนี่ยชั้นมสามเนี่ยไปขออนุญาตครอบครัวกัน
ครับ
โดยการเดินทางเนี่ยเขาก็จะเดินทางไปเช้าวันเสาร์แล้วก็จะกลับกันช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ทีเนี้ยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ดีใจกันใหญ่ที่จะได้ออกไปเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งก็เลยกลับไปขออนุญาตที่บ้าน
อืม
แล้วทางบ้านก็อนุญาตให้ไปกันได้บางส่วนนะพี่เนตรแต่บางส่วนก็ไม่ให้ไปก็มี
ครับ
เพื่อนๆก็เสียอกเสียใจและก็เสียดายกันครั้งนั้นเนี่ยก็ไปกันประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบคนประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดคนประมาณนี้พี่พี่เนตรถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม
ก็จะเป็นอ่าตีคร่าวๆนะครับก็จะเป็นผู้ชายสักสิบสองคน ผู้หญิงเนี่ยประมาณสัก อ่าหกคน
ครับ
ไม่รวมคนขับแล้วก็แฟนคนขับที่เป็นเด็กรถ
อืม
แล้วก็อาจารย์ที่เป็นผู้ชายเนี่ยกับแฟนของเขาเนี่ยเขาก็ จะขับรถไปเองเขาก็จะคอยดูแลความเรียบร้อยด้วย
อืม
ทีนี้พอวันออกเดินทางเนี่ยก็นัดรวมพลกันที่โรงเรียน บางคนเนี่ยก็ให้ที่บ้านมาส่งบางคนก็ ขับรถจักรยานมาแล้วก็บางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่โรงเรียน อาจารย์กับแฟนเนี่ยก็จัดการสั่งพวกพวกเราว่าเออเนี่ย เดี๋ยวไปกันเนี่ยก็เดี๋ยว เอาพวกอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำอาหารเนี่ยสมัยนั้นก็ตำส้มตำมีไม่กี่อย่างนะครับ แล้วเขาก็สั่งพวกไก่ทอดหมูทอดแล้วก็จะมีเป็นพวกเนื้อทอดสำหรับเพื่อนที่มีเป็นอิสลามบางส่วน
อืม ครับ
เราก็จะมีพวกข้าวเหนียวพวกข้าวสวยเขาก็สั่งไปไว้กะว่าถ้าเวลาไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องหาอะไรกินกันเลยก็แค่ไปนั่งตำส้มตำแค่นั้นก็พอ ทีนี้พอเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ พากันทยอยเอาของขึ้นรถ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางกันตอนนั้นออกเดินทางกันราวๆประมาณสักแปดโมงกว่าๆพี่เนตร เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะฮะกำลัง โอ้โหหัวเรียวหัวต่อเลยมสองมสามเนี่ยอ่า
เออ กำลัง กำลังห้าว
อ่าอ่าใช่อยู่บนรถก็ <coughs> ร้องรำทำเพลงกันไปอย่างสนุกสนานเพื่อนบางคนเนี่ยก็แอบพกเครื่องดื่มติดมาบ้างเล็กน้อยอ่าตามประสาวัยรุ่นก็แบ่งกันกินแบ่งกันจิบพอเป็นกระแสให้พอแบบร้อนท้องอะไรเงี้ย
อา
ทีนี้พอเดินทางกันมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ระหว่างทางเนี่ยพี่เนตร รถเนี่ย มันก็ไปตกหลุม ขับไปตกหลุมมั่งขับไปอะไรมั่งอย่างเงี้ยด้วยความที่สมัยก่อนถนนหนทางมันก็ไม่เหมือนปัจจุบันนะฮะมันก็ถนนจะมีเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ข้าวของมันก็กระเด็นกระดอน
อืม
ตกลงมาบางส่วนที่เอาไว้ไอ้บนที่เขาเอาไว้วางกระเป๋าอ่ะก็ร่วงลงมาบ้างอะไรบ้างก็เป็นที่สนุกสนานกันไป ทีเนี้ย ด้วยความที่ สมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะก็มันก็ถนนมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทีเนี้ยพอหลังจากที่ไปถึงแล้วเนี่ย อาจารย์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวอาจารย์อ่ะจะไปติดต่อเรื่องที่พักก่อนเพราะว่าแกเนี่ยโทรไปสอบถามเหมือนโทรไปจองไว้ให้แล้ว
ครับ
ก็เป็นบ้านที่อยู่ติดกันสองหลังพี่เนตรก็คือจะเป็นบ้านปูนเนี่ยชั้นเดียวโดยที่จะให้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยแยกกันอยู่คนละหลัง ผู้ชายก็ จะมีอาจารย์กับ คนขับรถเนี่ยอ่ะเป็นเป็นคนคอยดูแลส่วนอีกหลังนึงที่เป็นผู้หญิงก็จะมีแฟนอาจารย์กับแฟนของพี่คนขับรถสองแถวเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกัน ทีนี้พอจัดแจงเรื่องที่พักเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ยก็ทยอยขนของบางส่วนเนี่ย ลงไว้ที่บ้านตอนนั้นเนี่ยมันก็ด้วยความที่อย่างที่บอกพี่เนตรขับรถมามันก็ตกหลุมมานู่นนี่นั่นมาข้าวหอมมันก็กระจัดกระจายไป คนละทิศคนละทาง ทีเนี้ยพอหลังจากที่ จัดแจงกันแล้วเนี่ยทุกๆคนก็ช่วยกันขนของลงจากรถโดยระหว่างที่กำลังเอาของลงกันเนี่ยมันก็จะมีอาจจะเป็นพวกจานพวกชามพวกกระทะพวกกะละมังพวกครกพวกสากพวกหม้ออะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะมีเพื่อนชื่อเต๋าพี่เนตร ก็ที่เป็นเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็ไปหยิบเอาห่อผ้าคีริ้วที่มันอยู่ในถุงเนี่ยออกมาแล้วก็โยนเข้าไปในบ้าน
อืม
แล้วทีเนี้ยไอ้จังหวะที่โยนไปเนี่ยมันก็มีเสียงดังกรึบ ก็คือมันเหมือนมันโยนเป็นพวกแก้วหรือเป็นพวกจานพวกชามอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม แตก
ไปกระทบกับปูอ่าพี่เนตรใช่เหมือนเหมือนมันแตกอ่ะ ทีเนี้ยพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บอาจารย์ก็หันมามองหน้าแต่ก็ไม่ได้อะไรกันมากมายก็ขำๆกันไป ทีเนี้ยพอขนของลงบางส่วนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ ให้พี่คนขับเนี่ยอ่ะพาไปจอดแถวๆบริเวณน้ำตกซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็ห่างกันไม่เท่าไหร่แต่ทางอาจารย์ก็เห็นว่าเออมันเพราะว่ามันมีพวกอุปกรณ์ที่จะใช้กินด้วยก็เลย เดี๋ยวเอารถไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดินแบกอะไรไปกัน ทีนี้พอถึงจุดที่เราจะนั่งพักนั่งกินนั่งเล่นน้ำตกกันแล้วเนี่ย เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็ ลงเล่นน้ำกันแบบ เล่นจนให้หายอยากอ่ะเพราะว่า
อืม
นานๆจะได้ออกนอกพื้นที่สักทีนึง เขาก็บางส่วนก็ไปเล่นบางส่วนก็ประกอบประกอบอาหารกันเขาก็ ทีนี้พอไอ้ส่วนที่ประกอบอาหารเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเพื่อนผู้หญิงซะมากกว่าแล้วก็จะเป็นเพื่อนผู้ชายบางส่วน เล่นน้ำตกกันไปเป็นที่สนุกสนานเนี่ยก็ คนไหนเล่นจนรู้สึกเหนื่อยเล่นจนรู้สึกหิวเนี่ยก็ขึ้นมานั่งกินส้มตำกินหมูทอดกินไก่ทอดไก่ย่างอะไรไป ทีเนี้ยระหว่างที่เล่นเล่นกันอยู่พี่พี่เนี่ยก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อโจ้ โจ้เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของผมอีกคนหนึ่งก็คือ อยู่ดีๆเนี่ยโจ้บอกว่า เฮ้ย รู้สึกปวดท้องว่ะปวดท้องขึ้นมากระทันหันเลย
อืม อืม
ทีนี้โดยความที่พอรู้สึกปวดท้องเนี่ย <coughs> จะปล่อยในน้ำมันก็ดูยังไงอยู่พี่เนตร
อืม
ก็เลยชวนเพื่อนคนหนึ่งชื่อเอ็มแล้วก็ผมเนี่ยอ่ะเดินไปหาที่ปลดทุกข์เป็นเพื่อนหน่อย
ครับ
เพราะถ้าจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยดูดูท่าทางแล้วโจ้บอกว่า <coughs> ไม่น่าจะไหวอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะไกลพี่
เออ
พี่เนตร
เออ ครับ
นี่พอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย ก็ ทั้งสามคนเนี่ยก็เลยเดินหาที่เหมาะๆด้วย ด้วยความที่สมัยก่อนพี่เนตรทางสุมทุมพุ่มไม้เนี่ยมันก็ยังมีแบบยังหนาตาอยู่มันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่อะ ก็หาพุ่มไม้ที่มันบังตาได้เพื่อที่จะให้เพื่อนโจ้เนี่ยปลดทุกข์อย่างสบายใจเลย จนกระทั่งเดินไปเจอที่หนึ่ง ก็เห็นกันว่าเออเฮ้ยตรงเนี้ย น่าจะเหมาะว่ะเพราะว่ามันมี มีหญ้ามีต้นไม้มีอะไรเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลย โจ้ก็เลยนั่งปลดทุกข์ไปโดยที่มีผมกับเอ็มเนี่ย คอยแบบคอยดูคอยสังเกตการอยู่รอบๆทีนี้ระหว่างที่ปลดทุกข์ไปกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย โจ้ก็ลืมไปว่าเออ ไม่ได้เอากระดาษหรือว่าเอาผ้าหรือว่า
อืม
เอาอะไรมาเลย ทีเนี้ยก็ หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาก็ ไปเจอเข้ากับสิ่งของบางอย่างพี่เนตรโจ้บอกว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อเป็นคล้ายๆกล่องไม้เนี่ย
อืม
ที่มีลักษณะเป็นไม้แผ่นๆเนี่ยโจ้เห็นเข้าแบบนี้ก็เห็นว่าเออคิดว่าเออไหนๆมันก็มีก็ดีกว่าไม่มีวะเอาไอ้นี่แหละเช็ดประทังไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปล้างในน้ำเอาแล้วกัน
เออ ครับ
ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เอื้อมมือไปเพื่อจะไปจับเนี่ย โจ้รู้สึกว่า มันเหมือนมันมีอะไรติดอยู่มันเหมือนมันติดตะปูหรือติดอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยพี่เนตร จนกระทั่งโจ้เนี่ย ไม่ไหวแล้วก็คือ ต้องดึงเอามาเช็ดก้นอ่ะ
อืม
ดึงสุดแรงเลยก็เป็นเสียงดังเปาะก็คือมันเหมือน
อืม
มันเหมือนเป็นกิ่งไม้หรือว่าเป็นไม้ที่มันหักออกจากอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
แล้วโจ้ก็ทำการดึงไม้ที่เป็นแผ่นๆเนี่ยมาเช็ดก้นตัวเอง
อา ๆ
ทีเนี้ย พอทำอะไรเสร็จสรรพแล้วเนี่ยก็อ่ะไปก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ชวนผมกับเอ็มเนี่ยลงไปเล่นน้ำตกกันต่อ ทีนี้พอระหว่างที่ลงไปเล่นน้ำตกกันต่อเนี่ยตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณสัก สี่โมงเกือบเกือบจะห้าโมงแล้วพี่เนี่ยถ้าจำไม่ผิด ทางจางก็บอกเออเฮ้ยเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวพวกเราขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปทำอะไรกินกันต่อที่บ้านดีกว่าเพราะว่าห้าโมงกว่าๆในป่าใน สมัยนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเริ่มมืดแล้วพี่เนตร
อืม
แล้วอากาศมันก็เริ่มเย็นพอสมควรแล้ว ทีนี้พอ กลับมาถึงบ้านแล้วก็เป็นเวลาเกือบๆจะหกโมงแล้วทั้งเก็บของทั้งบางส่วนนะยังไม่ยอมอยากเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆบางคนก็พอถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ทยอยกันเอาของลงแล้วก็บางส่วนก็ทยอยไปอาบน้ำบางส่วนก็ไปทำกับข้าวเหมือนเดิม กับข้าวก็เป็นพวกผัดผักทอดไข่ทอดหมูอะไรที่แบบกินกันง่ายๆนะฮะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยตอนเนี้ยก็อยู่ในบ้านกันหมดยกเว้นโจ้ ผมก็พยายามมองหาว่าไอ้โจ้มันไปไหนวะก็เลยเดินไปหาเอ็มเอ็ม เฮ้โจ้บอกวะไอ้โจ้ไปไหนวะ เอ็มก็บอกเออเนี่ย เมื่อกี้ เห็นมันพอลงจากรถสองแถวนั้นเห็นมันเดินออกไปหน้าบ้านเมื่อกี้ก็คิดว่าเออหรือว่ามันจะไปอาบน้ำก็เลยเดินไปดูทีเนี้ย ระหว่างที่เดินไปดูพี่เนี่ยก็เห็นโจ้เนี่ย ยืนทำอะไรบางอย่างอยู่
อืม
คือโจ้เนี่ยเหมือนยืนคุยหรือว่ายืน เหมือนยืนคุยแบบออก ท่าทางนี่เลยออกไม้เอามือเหมือนเหมือนแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่ามีคนมาถามทางแล้วเราชี้พี่ขับไปตรงซ้ายตรงอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม ๆ
ทั้งทั้งที่บริเวณนั้นน่ะมันไม่มีใครเลย
โอ๊ย
มันไม่มีคนหรือไม่มีใครที่อยู่บริเวณรอบๆเลยทีเนี้ย โจก็พอหลังจากที่เห็นว่าผมกับเอ็มเดินมาเนี่ย โจก็ เดินมาก็จะเดินมาหาเพื่อนทีเนี้ย พอ จะเดินมาหาเพื่อนเสร็จปุ๊บโจก็ระหว่างที่กำลังจะวิ่งถึงแล้วโจก็หันกลับไปแล้วก็หันกลับไปบอกว่าเออคืนเนี้ยมาหาสิเดี๋ยวมานั่งกินอะไรกันกับพวกผมเนี่ยผมมากันหลายคนเลย โจพูดจบแล้วก็เดินหันมาหาผมกับเอ็ม ทีเนี้ย พอเดินเข้ามาหาผมกับเอ็มแล้วเนี่ย เอ็มก็ถามโจไอ้โจมึงคุยกับใครวะ โจก็เลยว่าอ๋อเนี่ยน่าจะคนที่มาเที่ยวน้ำตกเหมือนกันนี่แหละพอดีเห็นพี่เขาเดินมาคุยว่าเออเนี่ยเคยเห็นวัยรุ่นรูปร่างแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมอะไรแบบเนี้ย กูก็เลยบอกไปว่าเออไม่เห็นหรอกพี่คนมาเที่ยวตั้งเยอะแยะ ไว้ยังไงอ่ะคืนเนี้ยถ้าว่างเนี่ยก็มานั่งดื่มกันนะพี่คืนเนี้ยมามาหาสิ พูดจบก็หันมาเจอพวกมึงพอดี ทีเนี้ยพอจะหันไปตะโกนบอกเขาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าพี่เขาก็หายไปแล้ว
อืม
อ่ะโจก็บอกผมแบบนี้แล้วก็ อ่ะก็พากันเดินกลับไปบ้านพร้อมทั้งโจเนี่ยก็เดินแยกตัวไปอาบน้ำ ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาบน้ำอาบท่าเสร็จกันทุกคนแล้วเนี่ยตอนนั้นก็ดูจากเวลาแล้วก็มันประมาณสองทุ่มนิดๆแล้วพี่เนตร ก็ออกมานั่งกินข้าวกันทั้งหมดเนี่ยก็กินไปคุยไประหว่างที่นั่งนั่งกินกันเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไร มันดังลงมากระทบหลังคาพี่เนตรดังปัง
อือ ๆ
อารมณ์ประมาณเหมือนคนปาก้อนหินหนักๆขึ้นมาบนหลังคาเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็หันมองหน้ากันแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะชอบได้ยินพวกคนเฒ่าคนแก่พูดว่าถ้ามีอะไรดังค่ำคืนเนี่ยอย่าไปทักนะเดี๋ยวของเข้าตัวก็ไม่มีใครกล้าอะไร
อืม
สักพักหนึ่งพี่เนตรเสียงนั้นเนี่ยมันเงียบไป แล้วมันก็เหมือนมีอะไรที่มันค่อยๆกลิ้งลงมาจากหลังคากุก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 
อืม ๆ
แล้วก็โล่งนึงปุ๊บ โจ้เห็นว่ามีอะไรร่วงลงมาเนี่ยก็เดินไปดูไม่รู้ยังไงพอเดินไปดูเนี่ยโจ้บอกว่า ก็ชะงักไปนิดนึง
ครับ
แล้วก็ร้องเฮ้ย เพราะว่าโจ้บอกว่าสิ่งที่มันร่วงลงมาจากบนหลังคานะพี่เนตร มันเป็นแผ่นไม้อัด
เออ
ที่โจ้รู้สึกคุ้นตาเนี่ย และที่สำคัญคือโจ้บอกว่าที่คุ้นตาเพราะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันเปิดอยู่ ทีเนี้ยพอเพ่งมองดูดีๆเนี่ยโจ้ก็ไม่รู้นึกยังไงรีบหยิบ แผ่นไม้เนี่ยแล้วก็เกลี้ยงทิ้งทันที
เออ
โจ้บอกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้มันจะบังเอิญหรือมันจะอะไร มันคือแผ่นไม้อัดที่โจ้ดึงออกมาตอนไปนั่งอุจจาระตอนอยู่ตอนนั้นเองที่เนี่ยแล้วที่ดึงมาใช้ก้นอ่ะ
อืม ครับ
พอโจ้พูดแบบนั้นเสร็จปุ๊บผมกับเต๋าเนี่ยก็ทำหน้างงๆก็คือเพราะไม่เชื่อว่า ไอ้โจ้เนี่ยมันจะพูดจริงมันจะเป็นไปได้ยังไงที่มันจะเป็นแบบนั้น อ่ะทีเนี้ยพอไม่เชื่อเสร็จปุ๊บก็ไอ้โจ้มาว่าหรือมึงจะแกล้งมึงจะอำอะไรวะเนี่ย ทั้งสามคนเราเนี่ยก็พากันเดินเข้ามานั่งกินกันต่อ ในวงตอนตอนเนี้ยเปลี่ยนจากกับข้าวเป็นเป็นเป็นเครื่องดื่มแล้วพี่เนตร
อืม อืม
อ่ะก็ตั้งวงสังสรรค์กันก็ ก็ตามกำลังทรัพย์ตามยุคตามสมัยนะแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายเพราะอาจารย์เขาก็คอยดูแลอยู่ก็ไม่อยากให้ลูกศิษย์เนี่ยกินมากอะไรมากแกก็อ่ะสมทบทุนให้นิดหน่อย
ครับ
ก็นั่งกินกันไปคุยกันไปจนกระทั่งเวลาเนี่ยมันล่วงเลยมาถึงประมาณสักเกือบจะห้าทุ่มละ
อืม
ซึ่งในบางส่วนเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็ทยอยกันขอตัวไปนอน ด้วยความที่ พวกเราเนี่ย ก็ ยังเป็นเยาวชนอยู่ตอนนั้นก็จะดื่มกันได้ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่
อืม ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยก็เหลือกันอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด คน ก็นั่งกินนั่งคุยกันไปทีนี้ระหว่างที่นั่งกินเนี่ย อยู่อยู่อยู่ดีๆโจ้พี่เนี่ยก็เดินออกไปหน้าบ้าน
อืม
ทุกคนก็ทำหน้างงๆว่าไอ้โจ้มึงเดินไปไหนอีกตอนแรกคิดว่าหรือว่าจะเดินไปฉี่วะในห้องน้ำก็มี สักพักหนึ่งโจ้ก็เดินกลับมาแล้วก็พูดว่าเออเนี่ย พี่เขามาแล้วว่ะพวกมึงมามามานั่งด้วยกัน
อืม
เพื่อนๆทั้งห้าคนเนี่ยตอนเนี้ยหันมามองหน้ากันมองกันงงเป็นไก่ตาแตกหรือว่าไอ้โจ้มันพูดอะไรวะ ไม่เห็นจะมีใครมาเลย ทีเนี้ยพอมองไปที่โจ้เนี่ยก็เห็นว่าโจ้เนี่ยนั่งก้มหน้าก้มตาพี่เนตร ไม่พูดไม่จากับใครเลย
โอ๊ย
แล้วเอ็มก็ถามว่าไอ้โจ้มึงเป็นไร นั่งก้มหน้าก้มตาแล้วใครมาไม่เห็นมีใครเลยวะ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย พอพูด จบปุ๊บก็ทุกคนก็หันไปมองโจ้แล้วสิ่งที่ทุกคนสังเกตได้อย่างหนึ่งคือพี่เนตรตอนเนี้ย โจ้เนี่ย เหมือนกำลังที่จะร้องไห้
อืม
ทั้งๆที่นั่งก้มหน้าอยู่แบบนั้นเนี่ย จนเพื่อนๆไปถามว่า ไอ้โจ้ มึงเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ทำไมเนี่ยเมาคิดถึงแม่คิดถึงแฟนหรือไงวะอะไรแบบแบบเนี้ยพอพูดจบ
อืม
โจ้ก็เงยหน้าขึ้นมาพี่เนตรแล้วก็ชี้มือไปที่ข้างหลังของเพื่อนๆทั้งสี่คน เอ็มกับเต๋าก็รีบหันไปดู แล้วพอจังหวะที่หันไปดูพี่เนตรมันก็เป็นร่างของผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง
โอ๊ย
ยืนอยู่ข้างหลัง
ครับ
โดยที่ตัวของทั้งคู่เนี่ยเปียกชุ่มไปด้วยน้ำทั้งสองคนเลย
อื้อฮือ
ตอนนี้เพื่อนที่เหลืออยู่อีกสี่คนเนี่ย เหมือนโดนมนต์สะกดอะ
อื้อฮือ
ร่างของชายหญิงคู่นั้นพี่เนตรค่อยๆเดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามาที่พวกเราที่นั่งอยู่กันทั้งสี่ห้าคนเนี่ย แล้วก็เอาหน้ามามองใกล้ๆทำให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นใบหน้าที่ทั้งบวมทั้งฉุ
อืม
ดวงตามันก็เป็นดวงตาที่มัน ที่มันลอยๆพี่เนตรมันเหมือนตามันไม่ได้อยู่ในเบ้าอ่ะมันเหมือนตามันจะหลุดจากเบ้าอ่ะ
อา ครับ
มองหน้าทีละคนแล้วก็มีเสียงพูดมาเบาๆว่า ไม่ใช่
อืม
เพื่อนคนต่อมาคนที่สองก็ไม่ใช่
อา
คนที่สามคนที่สี่ก็พูดว่าไม่ใช่ จนมาถึงโจ้พี่เนตร เขามองโจ้แล้วเขาก็พูดว่า คนนี้แหละ
อืม
ใช่
อืม
หลังจากนั้นโจ้เนี่ย จากปกติตอนแรกนั่งก้มหน้าก้มตาตอนนี้โจ้เริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นแล้ว
อืม
ทันใดนั้นเองร่างของผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆเอื้อมมือพี่เนตรแล้วก็คว้าไปที่คอของโจ้อย่างช้าๆ
ครับ
พร้อมกับออกแรงออกแรงเนี่ยบีบแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นจนเราทั้งหมดที่นั่งอยู่เนี่ยเห็นได้ว่าจมูกและปากของโจ้ตอนเนี้ย มันมีเลือดที่มันค่อยๆไหลเยิ้มออกมา
อื ม อืม
โจก็ร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ทั้งหมดเนี่ยก็นั่งมองกันตะลึงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้พี่เนตรมันเหมือนมันโดนสะกดหรือว่าโดนอะไรบางอย่างเนี่ย ก่อนที่โจจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้มันก็มีเสียงดังขึ้นมาจากข้างหลังของพวกเรา แล้วก็ค่อยๆหันหลังมองไปตามเสียงก็เห็นเป็นร่างของตากับยายคู่หนึ่งพี่เนตร ที่ร่างของตาเนี่ยตอนเนี้ย คอเขาหัก
อื้อฮือ
เอียงลงไปจนแทบจะหลุดอ่ะ
อืม
ส่วนร่างที่เป็นยายเนี่ยแขนกับช่วงลำตัวเนี่ยมันแหว่งหายไปมันหายไปครึ่งตัว
โอ๊ย โอ๊ย
ตากับยายพูดหยุดนะ มึงจะทำอะไรเด็กมัน หยุดสร้างบาปสร้างกรรมไปมากกว่านี้เถอะ
อ้อ
กลับไปยังที่ของพวกมึงซะ เนี่ย ทีเนี้ยพอได้ยินแบบนั้นเสร็จปุ๊บทางด้านผู้หญิงที่บีบคอของโจ้อยู่เนี่ย ก็ค่อยๆคลายมือแล้วก็เหวี่ยงร่างของโจ้เนี่ยจนกระเด็นไปนอกบ้านแล้วก็ล่วงพื้นดังเอ็ก แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงพูดว่า จะให้กูหยุดได้ยังไง มันไปพังบ้านกูแล้วก็ทำอุบาทใส่กูอีก
โอ๊ย ครับ
มึงสองตัวอย่ามายุ่ง หลังจากนั้นตากับยายเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาผีทั้งสองตนเนี่ยพี่เนตร แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เอาไม้เท้าที่อยู่ในมือเนี่ย จิ้มไปที่ร่างของทั้งคู่
อืม
ทำให้สองร่างนั้นเนี่ยร้องกรี๊ดแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนต่อหน้าผมแล้วก็เพื่อนๆทั้งหมดที่นั่งอยู่ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ทีเนี้ยพอเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ตากับยายในร่างที่ไม่สมประกอบเนี่ยก็หันหลังแล้วก็ค่อยๆ เดินหายไปตรงมุมมุมหนึ่งของบ้านซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่อาจารย์เนี่ยเปิดประตูห้องออกมาพอดี
อ
พืร้อมกับถามว่าเอ๊ะอะไรกันเด็กๆยังไม่นอนอยู่เนี่ย
ม
แต่พอเห็นสีหน้าหวาดกลัวของทุกคนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ถามเอ้าเป็นอะไรกันเอ้าตอนนั้นคราบเลือดอะไรทั้งหมดก็มองไปที่พื้นพร้อมกับ เห็นคราบเลือดอยู่กองหนึ่ง แต่ตรงนั้นเนี่ยตอนแรกโจ้โดนเหวี่ยงแล้วก็ลงไปนอนตรงนั้นพี่เนตร
ครับ
ตอนเนี้ยมันไม่มีร่างของโจ้แล้ว
อืม
ทั้งหมดก็วิ่งออกไปนอกบ้านวิ่งไปตามหากันก็ไม่เจอโจ้ ตามหาทั้งคืนตามยังไงก็ไม่เจอ จนทุกคนเนี่ยจิตใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและกลัวเพื่อนเนี่ยจะเป็นอะไรไป สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็ต้องไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยให้ช่วยตามหาหน่อย
อืม
จนกระทั่งถึงตอนเช้าเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าพบโจ้แล้วไปนอนหมดสติอยู่ในป่าแถวๆบริเวณน้ำตกนั่นเอง
โอ้โฮ ครับ
ทุกคนก็รีบไปดูเพื่อนพร้อมทั้งพอเห็นโจ้แล้วเนี่ยก็ปลุกให้โจ้เนี่ยได้สติขึ้นมา ร่างของโจ้ พี่เนตรนอนหมดสติอยู่เนี่ยสภาพเสื้อผ้าไม่ใส่
อื้อฮือ
ท่อนล่างลงไปเนี่ยเป็นแผลเวอะหวะ
อื้อฮือ
เลือดไหลเต็มไปหมดเลย ทั้งหมดรีบปฐมพยาบาลเนี่ยจนโจ้เนี่ยได้สติมาอีกครั้งหนึ่งแต่โจ้เนี่ย ยังหวาดกลัวอยู่เห็นได้ชัด
ครับ
พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน่ะ ตอนที่ โดนโยนออกมานอกบ้านน่ะขณะที่กำลังจะตั้งหลักและลุกขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันมีใครมาดึงแขนแล้วก็ดึงขาทั้งสองข้างเลย ตอนแรกคิดว่าเป็นพวกมึงแต่ไม่ใช่ หันไปอีกทีนึงมันเป็นร่างของชายหญิงสองคนนั้นพี่เนตร
อื้อฮือ
ที่ลากตัวของโจ้เนี่ย
โอ๊ย
ไปกับพื้นตลอดทางเลย
โอ้โฮ
จนร่างเนี่ยเป็นแผลเวอะหวะทั้งตัวเลย ทั้งคู่เนี่ยลากโจ้จนมาถึงบริเวณที่ บริเวณที่ที่โจ้จำได้ว่า เมื่อตอนบ่ายอ่ะมานั่งปลดทุกข์ตรงนี้
ครับ
พร้อมกับมองไปข้างหน้าแล้วสิ่งที่โจ้เห็นและทำให้โจ้ขนลุกและทำให้โจ้แบบรู้สึกกลัวตายก็คือ โจ้เห็นเป็นศาลไม้เล็กๆเก่าๆพี่เนตร
อื มอืม ๆ
ที่โจ้บอกว่า โจ้ไปดึงซะจนพังเลยแล้วก็เอาไม้มาเช็ดก้นนั่นเอง พร้อมกับร่างของโจ้เนี่ยพอมองเห็นแล้วเนี่ยก็โจ้ก็ยังโจ้ตอนนี้รู้สึกสำนึกแล้วเริ่มรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่ร่างของชายหญิงคู่นั้นยังไม่หยุด
อืม
ร่างของโจ้โดนลากไปรอบๆศาลนั้นทั้งคืนพี่เนตร
อื้อฮือ
จะร้องจะอะไรก็ร้องไม่ออกจนหมดสติไป มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็เป็นตอนที่มาถูกปลุกเนี่ย จากนั้นเนี่ยพอเล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ศาลเนี่ย มีมาก่อนที่เขาจะเข้ามาทำงานซะอีกคือ
โอ้โฮ
ไม่แน่ชัดเหมือนกันว่ามีมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแต่เคยได้ยินว่า มี คนเล่าให้ฟังว่ามีชายหญิงที่เป็นแฟนกันเนี่ยมาเที่ยวน้ำตก
ครับ
แล้วผู้หญิงเนี่ยจมน้ำที่เนี่ยผู้ชายก็เลยกระโดดลงไปช่วย สุดท้ายเนี่ยจมน้ำตายทั้งคู่เลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทางบ้านเนี่ยก็เลยมาตั้งศาลเพียงตาเล็กๆไว้ที่เนี่ย แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกนะฮะไม่รู้ว่ามันนานขนาดไหนเนี่ย
อืม ๆ
หญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นสูงจน จนแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นได้เนี่ย แล้วก็เป็นจังหวะที่โจ้เนี่ยไปนั่งปลดทุกข์แล้วก็ไม่มีอะไรเช็ดเนี่ยก็ไปดึงไม้ซึ่งเป็น
อื้อฮือ
เรียกได้ว่าเป็นเป็นบ้านของเขาเนี่ยพังไป
เออ ๆ
ทีเนี้ยพอรู้แบบนั้นแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปจัดพวกบรรดาของที่จะใช้ขอขมาเนี่ยมาให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยที่ทำไปเนี่ยเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย
ครับ
ก็คือแบบเหมือนมันไปขอขมาให้ได้โปรดอภัยให้ด้วยอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยพอหลังจากที่ขอขมาอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยก็พาโจ้ไปทำแผลที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นทั้งหมดก็เข้ามาเก็บข้าวเก็บของที่บ้านแล้วก็กะว่าเออ มันเริ่มหมดสนุกแล้วพี่เนตรเดี๋ยวจะกลับกันเลย ระหว่างที่เก็บของอยู่นั้นเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงของพี่คนขับรถกับแฟนเนี่ย พูดกันพึมพำพึมพำว่าเอ้า มาอยู่นี่ได้ยังไงวะตัวเองก็คือเหมือนกับพูดกันเบาๆอ่ะแต่เราไปเห็นพอดีเอ้าไหนพี่ว่าพี่เอาไปไว้ที่วัดแล้วไม่ใช่หรือไง
อืม อืม อ้าว
ทางพี่ผู้ชายก็บอกเอ้าก็ลืมนี่หว่าเอาวางไว้ที่เก็บของบนรถอ่ะไม่รู้ว่ามันมาอยู่นี่ได้ยังไง
โอ้ย
ด้วยความสงสัยเนี่ยผมก็เลยเดินไปถามว่ามีอะไรกันเหรอพี่เพราะว่าเนี่ยต่างก็เก็บของรถก็จะออกกันอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ มองไปตรงที่ พี่สองคนเนี่ยถืออยู่มันก็เป็น ห่อผ้าพี่เนตร ตอนนี้ในมือของพี่เขาเนี่ยมันมีห่อผ้าอยู่
อืม
แล้วที่สำคัญคือผมก็จำได้เลยว่า มันเป็นถุงใส่ผ้าคีริ้วที่ไอ้เต๋ามันโยนเข้าไปในบ้านนี่นะ แล้วพี่เขาก็ค่อยๆหยิบห่อผ้านั้นมาพี่เนตร พร้อมกับคลี่มันออกมาแล้วสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยขนหัวลุกไปมากกว่านั้นก็คือ ในห่อผ้านั้นพี่เนตร มันเป็นร่างของตุ๊กตาดินเผาสองตัว
อ๋อ อ๋อ
ที่เป็นตัวตากับตัวยาย
ครับ
ตัวตาเนี่ยคอหัก ส่วนตัวยายเนี่ย ตัวหักหายไปครึ่งตัว้
โอ ย
พร้อมกับพี่ผู้หญิงพูดมาว่าเนี่ยเป็นตุ๊กตาศาลตายายที่บ้านพี่เองวันก่อนอารมณ์แรงไม่รู้พัดตกลงมายังไงเนี่ยตกลงมาจากศาลแล้วก็หัก เนี่ยแล้วพอดีเป็นจังหวะที่น้องอ่ะมาเหมารถพอดีก็กะว่าเออเดี๋ยวตอนออกมาเนี่ยเอาห่อใส่ผ้าไว้หลังรถกะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผ่านวัดเนี่ยจะแวะเข้าไปในวัดแป๊บนึงที่เป็นทางผ่านแต่ดันลืม
อืมอืม
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในบ้านนี้ได้ยังไงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขากลับเนี่ยต้องเอาไปไว้ที่วัดก่อน
อืม
ทีเนี้ย พอได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยทาง เพื่อนๆทุกๆคนที่เจอ เหตุการณ์เมื่อคืนมาเนี่ยก็หน้าถอดสีจนหมดเลยเพราะว่าจำได้ว่าชุดที่ตากับยายใส่เนี่ย มันคือชุดของตากับยายเมื่อคืนที่มาไล่ผีสองตนนั้นให้ออกไปจากบ้านนั่นเองพี่เนตร
อืม อืม
และนี่จะเป็นเรื่องราวที่ ไปเจอมาตอนสมัยที่เรียนมัธยมครับ
อื้อฮือ เรื่องเด็กกับป่าเรื่องเด็กกับน้ำตกเนี่ย
ครับ
โอ้โหอันนี้มีเรื่องเล่าเยอะไม่จบไม่สิ้นนะ
ครับ
เออ
ครับ ของคู่กันเลยพี่เนตร
แต่เดชะบุญที่ว่าเออรอดมาได้ก็ก็ถือว่าบุญแล้วด้วยความเป็นเด็กอ่ะแหมมันกำลังแบบมสองมสามเนี่ยแหมกำลังแบบว่า
ครับ ครับ อาใช่
ห้ามไม่ค่อยฟังนะยิ่งห้ามยิ่งยุอ่ะ
แต่ตัน
อืม
ใช่ครับ ครับนั่นแหละครับ
เข้าป่าบางทีก็ไม่ไม่ได้รู้กฎธรรมเนียมหรือไม่ได้รู้อะไรหรอกบางทีก็เป็นเด็กอะนะ เออ
ครับ
ตรงไหนก็ตรงนั้นบางทีก็ไปยืนฉี่ตรงไหนอย่างเงี้ย
อาใช่
อันเนี้ยมีผลนะเออแล้วก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตรงนี้เนาะ
ใช่ จริงครับเออ
เออ
ครับ
ทุกๆสถานที่อะเราก็ไม่รู้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นผ่านความตายมาเยอะขนาดไหน
นั่นแหละครับ ใช่
เนาะ
ใช่
เออ
ครับ
มาถึงรุ่นเราแล้วก็ได้เจอเรื่องราวแต่เดชะบุญหลังจากนั้นมา น้องก็หายเป็นปกติถูกไหม
ครับ ครับพี่เนตร ใช่
อืม
ปกติหลังจากขอขมาแล้ว
เออ เออแต่สิ่งที่สำคัญก็คือด้วยแบบตายายอ่ะอยู่ในห่อผ้าเนี่ยก็ยังออกมาช่วยได้เนี่ยโอ้โหอันนี้ถือว่าแบบเอ้ยอันนี้มีเรื่องพีคมากเลยนะเออ
ครับ ครับ นั่นไงพี่เนตร ครับ
เออ
ใช่
ครับเออ
นั่นแหละครับ
อ้าวโอเคกับเรื่องเล่าของน้องต้นฮะมีคนคอมเมนต์เนี่ยบอกโหเล่าได้มันดี
ครับพี่เนตร
<laughs> เออ
โอ้ขอบคุณมากครับ
มันลุ้นมันตื่นเต้นมันแบบเออมันจะจบอย่างไรไม่รู้อะแล้วตายายมาจากไหน
ครับ
สุดท้ายตายาย
อาครับ
อยู่ในห่อผ้ากำลังเอาไปทิ้งเออ
อา ใช่
เนาะเขาก็มาช่วยอ่ะเออก็เห็นเป็นเด็กอ่ะเนี่ยอืมอืม
ครับ ครับพี่เนตร ใช่เลย
โอเคโอเค
นั่นแหละครับ ครับ
อ้าวขอบคุณมากน้องต้นนะมากี่ครั้งก็เหมือนเดิมฮะเราได้สนุกเราได้อ่าถึงอารมณ์มากๆนะครับ
พี่เนตร โอ้โฮ
อ่า
ครับ
เออ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องต้นเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ครับพี่เนตรขอบคุณเช่นกันครับพี่เนตร ได้ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ